เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาที่ป้ายนี้กันหน่อยยังอยู่กันในเรื่องของถนนหนทางพิกัดตรงนี้อยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะคือชาวบ้านบอกเดือดร้อนมันเป็นถนนที่เข้าออกเข้าออกอีกแล้วค่ะคือถนนตรงนี้มันพังประมาณหนึ่งกิโลเมตรแต่ใจความสำคัญหลักๆคือภายข้างในมีทั้งโรงเรียนมีร้านอาหารมีร้านกาแฟนั่นหมายความว่าคนใช้ถนนเส้นนี้กันเยอะมากหลบไปหลบมารถล้มเหตุการณ์ล่าสุดมีผู้ปกครองคนหนึ่งจะไปส่งลูกที่โรงเรียนค่ะเอาไปส่งลูกเสร็จแล้วขี่รถกลับมาเจอหลุมรถล้มค่ะได้รับบาดเจ็บถนนเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าหลบไปทางไหนก็ไม่ได้เพราะมันลึกมากค่ะ นี่ จะบอกว่า คือคันนี้ยังพอขี่ด้วยความเร็วได้นิดนึงเพราะอะไรคะรูดหลุมไปเลยค่ะต้องรูดไปแบบนี้แหละค่ะแต่รถบางคันบอกไม่ไหวจริงๆพังค่ะมีตั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่และดูจากสภาพคือผ่านการซ่อมแซมมาแล้วบางส่วนแต่ซ่อมแล้วก็ยังไม่หายนะคะเป็นสภาพถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อคล้ายกับหลุมขนมครกเออคุณผู้ชมว่าคล้ายไหมคล้ายอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหลุมมันติดกันมากเลยพิกัดตรงนี้อยู่ในซอยโคกหลาบ้านหนองบัวชุมชนตำบลคลองอู่ตะเภาอำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลา หลายจุดเนี่ยส่งผลให้ชาวบ้านสัญจรเข้าออกยากลำบากมาก ตัวแทนชาวบ้านต้องออกมาร้องเรียนค่ะผ่านร้องทุกข์ลงป้ายนี้บอกว่าเดือดร้อนเหลือเกิน ถนนตรงนี้มันคือหมู่สี่นะพังแบบนี้ค่ะทนไม่ได้เสียหายมานานไม่มีหน่วยงานมารับผิดชอบไม่เข้ามาแก้ไขไม่เข้ามาซ่อมแซมนี่ยังไม่นับรวมปัญหากลางค่ำกลางคืนนะไฟส่องสว่างก็ไม่มีแถมถนนก็ไม่เรียบเวลาที่จะออกไปไหนออกไปตลาดกลางคืนโอ้โหกลับมานี่รถล้มค่ะ ชาวบ้านบางคนเขาเล่าว่ามันเป็นหลุมมานานแล้วด้านในน่ะมีบ้านที่อยู่อาศัยด้วยมีร้านอาหารด้วยมีร้านกาแฟอีกและที่สำคัญมีโรงเรียนของเด็กๆค่ะ แต่ละวันมีชาวบ้านนะคะสัญจรผ่านเส้นทางนี้จำนวนมากหากใครเนี่ยไม่ทันระมัดระวังเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งสร้างความเดือดร้อนความลำบากให้กับชาวบ้านในพื้นที่มานาน โดยถนนที่ชำรุดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามีจุดที่มันเสียหายหนักๆเนี่ยอยู่สามช่วงเป็นช่วงใหญ่ๆเวลาขับรถยนต์นะคะแทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งแตะอะไรคะแตะเบรกเพราะต้องคอยหยอดหลุมไม่งั้นรถพังแน่ๆนะคะ ล่าสุดผู้ปกครองนักเรียนที่ใช้รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกที่โรงเรียนส่งลูกเสร็จปุ๊บรถล้มเลยได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้มีการทำหนังสือร้องเรียนถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเรียกร้องให้เข้ามาแก้ไขให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกสักทีค่ะ
ประชาชนก็ผู้ปกครองเด็กนักเรียนอะไรเวลามาทางนี้ล้มล้มระเนระนาดบางคนถึงก็ พอไปถึงก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมเราเข้าใจงบอบตที่นี่นะมันมันไม่มีน้อยแต่ว่าอยากให้ซ่อมแซมให้ชาวบ้านได้ ได้วิ่ง ใช้พางทางพรางอย่างนั้นนะรองบใหม่มาก็ค่อยว่าอีกทีแต่ว่าต้องต้องมันหน้าฝนเนี่ยส่วนมากจะเป็นหน้าฝนนะ
อ๋อค่ะ
หน้าฝน
มันเป็นตลอดสายเลยเหรอ
สายไม่เนี่ยเป็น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  เป็นช่วงเป็นช่วงตรงนี้ช่วงแล้วตรงนู้นช่วงแล้วทางเข้าหมู่บ้านช่วงนึง
อ๋อค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นมานานแล้วยังคะ
นั่นนะ นานแล้ว แต่ว่าพอไปพูดก็เงียบเพราะว่ามาลองประมาณ
โอ้ ให้ฟังเสียงเอาละกัน นี่คือเสียงรถที่มันตกหลุมคุณผู้ชม ตกไปรถแทบพังจริงๆค่ะ บางคนที่รถล้มนะคะ ตัวก็เจ็บ ใจก็เจ็บค่ะ รถก็พัง เพราะว่าไม่มีใครดูแลเลย ทีมข่าวประสานคุณรุ่งโรจน์และสุขค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด พร้อมกับปลัดอำเภอหาดใหญ่ คือคุณทวีปสุวรรณรัตน์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองอู่ตะเภาให้ไปแก้ไขปัญหาถนนให้กับชาวบ้านหน่อย เบื้องต้นค่ะมีการชี้แจงกับนักข่าว บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัดปรับปรุงถนนที่มันพังให้ ด้วยการเสริมผิวจราจรนะคะ เสริมตลอดระยะเส้นทาง เก้าร้อย เมตร ด้วยงบประมาณ สอง ล้านบาท ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาผู้รับจ้างอยู่ค่ะ
กันไปเรื่องถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ผมมีความตั้งใจคือจะทำเส้นเนี้ย ในในประมาณสองเดือนนี้ทำงบประมาณผมมีแล้ว
ค่ะ
ทำรูปแบบออกหมดแล้วคือปะหน้าหมดทั้งทั้งสาย อ่าแต่บางทีชาวบ้านก็อาจจะไม่รู้หรือผู้ที่สัญจร หรือเป็นชาวบ้านที่อยู่ข้างนอก
อืม
อาจจะมารับประทานอาหารที่ร้านนี้คือการร้องเรียนร้องสื่อไปทางจังหวัด
อ๋อค่ะ
แต่ผมไม่มีความตั้งใจเลยผมจะทำ แต่ด้วยงบประมาณที่ผมมีจำกัดอยู่เพราะว่าผมอบต คลองอุตภเปาเป็นอบตที่เล็กที่สุด งบประมาณก็น้อยที่สุดประชากรก็น้อยที่สุด
อ๋อค่ะ
เออมีประชากรก็ไม่เกินสามพันหรือประมาณสามพันกว่าๆด้วยงบประมาณและภาษีต่างๆก็แต่มีความ ตั้งใจว่าจะพัฒนาตำบลให้ดีเหมือนท้องถิ่นอื่นครับความตั้งใจอยู่แต่เส้นนี้ผมตั้งใจไว้ตั้งนานแล้ว
คือเห็นความตั้งใจของท่านนายกอบตมากๆ แต่ชาวบ้านบอกว่าเร่งหน่อยก็ดีนะท่าน โดยตอนนี้นายกอบตบอกว่าหากได้ผู้รับจ้างแล้ว เดี๋ยวจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการค่ะ ประมาณสักสองเดือน ส่วนเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของแสงสว่างริมถนน เดี๋ยวจัดให้แน่นอน หลังจากมีการทำถนนแล้วเสร็จ เพราะตอนนี้มันติดขัดเรื่องของงบประมาณที่มันมีจำนวนจำกัดจริงๆ ถนนให้เสร็จ เดี๋ยวไฟฟ้าค่อยเข้าเป็นลำดับถัดไปค่ะ เอาละระหว่างรองบประมาณ สอง ล้านกว่าบาทที่ท่านนายกอบตว่า ชาวบ้านเขาฝากดิฉันมาบอกต้องบอกให้ได้ บอกผ่านทางหน้าจอไปเลย คืออยากจะให้เข้าไปแก้ไขก่อนค่ะ เบื้องต้นนำหินคลุกเข้าไปก็ได้นำยางมาตอยเข้าไปก็ได้ เอาไปทำให้ถนนเส้นนี้มันพอที่จะเรียบได้หน่อย เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ภาคใต้จังหวัดสงขลาโอ้โห ฝนแปดแดดสี่ค่ะฝนตกลงมาบ่อยมากชาวบ้านบอกเนี่ยนักข่าวลงไปนะฝนยังไม่ตกนะถนนยังคงสัญจรได้ตามปกติเพียงแค่ต้องหยอดหลุมแต่ถ้าหากฝนตกลงไปน้ำมันไปขังในหลุมค่ะบนถนนก็มีน้ำอีกไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหนรถจักรยานยนต์ขี่แทบไม่ได้เพราะมันลื่นแล้วก็ตกหลุมส่วนรถยนต์สเกิร์ตข้างหน้าค่ะมันพังเลยค่ะเพราะหลุมมันลึกด้วยเอาฝากกันหน่อยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางอบต.ด้วยค่ะ